ตี 4วันนี้ที่ผ่านมานี่เองมีชาวจันทบุรีครับโดนช้างทำร้ายครับคุณผู้ชมฮะบาดเจ็บไปเหมือนกันครับเช้ามืดที่ผ่านมาประมาณสัก
ค่ะ โอ้
ตี 4:20 นาทีนี่แหละครับผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนเขาแจ้งว่ามีคนในหมู่บ้านเนี่ยโดนช้างทำร้ายหลังรับแจ้งก็มีการประสานไปยังนายอำเภอโป่งน้ำร้อนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานครับมีกลุ่มงานความมั่นคงมีกำลังจิตอาสามีเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ทหารพรานรวมไปถึงกู้ภัยไปตรวจสอบในสวนยางท้ายหมู่บ้าน
ค่ะ
ห่างจากสนามยิงปืนกองทัพเรือไปประมาณ600 เมตรนี่แหละครับคนเจ็บฮะคนเจ็บชื่อว่านายคงคาอินชัยอายุ56ปีอยู่บ้านเลขที่ 134/1 หมู่ 3 ตำบลทับไทร คนเจ็บก็คือนายคงคาเขาโดนช้างทำร้ายจนบาดเจ็บบริเวณหน้าแข้งขวาหักเลยนะครับแล้วก็มีอาการเจ็บที่ไหล่ขวากับมือขวาด้วย ไปถามภรรยาคนเจ็บชื่อว่าคุณบุญวิภา คุณบุญวิภาเล่าแบบนี้ว่าเธอกับสามีเนี่ยเข้ามากรีดยางตอนตี 4ต่อมาตี 4:20 นาทีก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงช้างร้องอ่ะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ช้างร้องอยู่ใกล้ๆเหมือนจะเห็นประมาณ2ตัว พวกเธอก็เลยดับไฟไปก่อนดับไฟหยุดกรีดยางไปก่อนแต่สุนัขที่เธอกับสามีเลี้ยงไว้วิ่งกลับมาหา
อืม
แล้วเจ้าหมาเจ้ากรรมตัวนั้นเห่าครับ
ค่ะ อ้อ
เห่าขึ้นมา ช้างเนี่ยก็เลยเข้ามาทำร้ายสามีเธอจนบาดเจ็บ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บก็คือนายคงคาส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนต่อไปหวังว่าอาการจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ
อืม